Zero sum game อ่ะหมายความว่า
อืม
การได้ของคนหนึ่งการเสียของอีกคนหนึ่ง
you หาสิ่งที่ you ถนัด you ชอบ you ทำได้ดี you มีความสุขกับการทำมันแม้จะได้เงินหรือไม่ได้เงินอะไรเงี้ย
เพราะว่า financial freedom เนี่ยพูดยากมาก เราก็คิดว่าเรานั่งอยู่ริมหาด ชิวๆทำอะไรก็ได้ มีเงินใช้หรือว่า
มีใคร plan โควิดอยู่ใน portfolio แน่นอนทุกคนแบบตลาดแตกตราสารหนี้กองปิดทุกคนแห่กันเอาเงินออกกันแล้วนี่คืออะไรอะไรกันครับเนี่ยแล้วเราจะ action ยังไง
อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในในในเป็นเป็น key success นะครับทั้งในชีวิตส่วนตัวและก็ในชีวิตการลงทุนครับ
โอ้คำถามนี้ตอบกว้างและตอบยากจริง
ที่พี่คิดว่าสำหรับน้องรุ่นนี้อายุประมาณนี้ curiosity นะครับความสนใจใคร่รู้ ศึกษาเยอะๆเพราะโลกมันเปลี่ยนเร็ว
มีคำถามเพิ่มขึ้นมาจากอาทิตย์นี้ครับก็คือว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อ investment ขนาดนั้นเพราะว่าแบบอาจจะเป็นในมุมของเอ่อประสบการณ์ที่มีสามคนมากกว่าในในช่วงวัยที่กำลังเรียนอยู่แบบปตรีเลยอะเพราะว่าคือคือคือจริงๆผมเจอปัญหาแบบ
ๆย้อนนานได้เลย
ก็คือแบบเป็นปัญหาณตอนนี้เลยครับก็คืออ่าอ่าปูพื้นปูพื้นคร่าวๆก็คือว่าคืออ่าผมมาเรียนเรียน บี บี เอ ด้วยด้วยด้วยแบบอ่าเป้าหมายที่ว่าก็คืออยาก financial freedom <laughs> อันนี้เป็นเป้าหมายใหญ่มากก็คือ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคือตั้งแต่โควิดมาครับก็คือบ้านมีหนี้แต่ว่าเป็นหนี้ในระดับที่แบบเอ่อผมคาดว่าผมสามารถจัดการได้โอเค ซึ่งทีเนี้ยปัญหาคือปัญหามันมาตกที่ว่าด้วยความที่แบบเพิ่งเข้ามาการปรับปรับชีวิตเข้ามาในชีวิตมหาลัยครับผมแบบ
ปีอะไรนะ
ปีหนึ่งครับ แล้วแบบด้วยบ้านที่เป็นอย่างนั้นแล้วก็แบบเป้าหมายของการลงทุนด้วยก็คือผมต้องลงทุนด้วยตัวเองแล้วก็ไปจัดการหนี้ให้ที่บ้านด้วยแบบคือตอนนี้มันก็กระทบเรื่องเรียนโดยตรง ซึ่งณตอนนี้คือผมก่อนหน้านี้ผมผมได้เรียนมาก่อน ก็คือเป็นอ่าดู financial statement ดูพื้นฐานบริษัทแล้วก็ลงไประยะยาว แต่ว่าด้วยความที่อ่าอาจจะด้วยเรื่อง cash ตอนนี้ครับที่แบบอาจจะมีปัญหาโดยส่วนตัวเพราะว่าแบบไม่อยากไปรบกวนที่บ้านก็เลยหันมาเทรดเทรดทองได้ประมาณสี่เดือนแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือพักไปก่อน เพราะว่าอย่างอย่างที่พี่ที่ต่อที่อ่าพี่หมอบอกก็คือเรื่องมันมันกระทบกับกับการเรียนแล้วแบบเรื่อง mindset อะไรอย่างนี้ด้วยมัน loss เยอะมากกว่า win เรารู้สึกว่าตัวเองมีอ่า mindset ที่ยังไม่แข็งแรงพอเลยอยากจะขอคำแนะนำว่าอ่าทั้งเรื่อง mindset ของการลงทุนแล้วก็แบบเรื่องการอ่าจัดสรร
ครับ
เยอะ
prioritize ส่วนของการ
พี่พี่ไปกับเรา
การใช้ชีวิตในมหาลัยด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างมีปัญหาจริงๆครับก็ประมาณนี้อ่ะได้
อืม โอ้
เออ
ยังไง
หมดเสีย
ไงเด็ก <coughs> นัดก่อนเลยอ่ะ
อืม
เทรดทองด้วยเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า expectation ของการเก็งกำไรมันเท่ากับศูนย์ อันนี้คือ fact ไม่ใช่ opinion หมายความว่าเราเอาทุกคนมารวมกันแล้วดูการเก็งกำไรว่าขาดทุนกำไร ทุกคนมันรวมกันเท่ากับศูนย์
คือการจะบอกว่า zero sum game มัน
อ่ะมันคือ zero sum game อ่ะหมายความว่า
การได้ของคนนึงการเสียของอีกคนนึง
ในเกมเนี้ย expectation ค่าเฉลี่ยมันคือคือศูนย์
อืม
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้คือ fact นะ
อืม
ทีนี้พี่ไม่แน่ใจว่า mindset หมายความว่าเราตัดสินใจลงทุนได้ไม่ดี เชิงเทคนิคแบบเฮ้ยดูกราฟแล้วแบบเฮ้ยจริงๆระบบบอกอย่างนี้แล้วเราต้องทำแบบนี้หรือการที่เราจำเป็นต้องเทรดเพื่อหาเงินอ่ะแล้วมันทำให้เราไม่ happy ไม่มีความสุข
ในเชิงนั้นว่าใช่
อันนี้สองใช่ไหมไอ้พี่เพิ่งพี่เพิ่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งดีมากชื่อ Money Formula
ที่ ขายไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วโอเค
เอามันที่มันแปลไม่ค่อยถูกนะ
เออ ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้อย่ายอมกันนะคะณจุดนี้
มันมีแบบขึ้นหัวบทอันหนึ่งถามว่าแบบทำไมทำไมนักศึกษาเพิ่งจบใหม่จากวิศวกรรม ต้องไปนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อดูกราฟราคาที่มันเคลื่อนไหว ทั้งทั้งที่แบบคุณทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากกว่านั้นนะอ่าอ่ะมันมันมันก็เป็นมันก็ตั้งคำถามนะแต่พี่ก็ไม่บอกหรอกว่ามันมันมัน work หรือหรือไม่ work แต่ก็ไม่เคยเห็นใครแบบทำแบบนั้นแล้วอยู่ได้ระยะยาวระยะยาวนี่คือห้าปีสิบปีนะยกเว้นขายคอร์สอะอ่ะอันนี้อันนี้คือ fact มีมีคนชวนพี่ขาย
ออนไลน์แปดสิบเก้าบาท
ไม่หมื่นสองหมื่น
นั่นไง
เพราะคอนเทนต์ส่วนใหญ่เป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย
หยอก
แต่แต่ยังไม่เห็นไม่ อาจจะมีก็ได้ แต่ไม่รู้หรืออะไรเงี้ย ซึ่งสุดท้ายมันมัน ถ้ามันไม่มีความสุขอะเราก็ เราจำเป็นมาล่ะถ้าเราไม่จำเป็นต้องทำมัน เราก็ไปทำสิ่งที่เราถนัดมันจะมีอิคิไกเคยเห็นไหมสิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข แล้วก็สิ่งที่โลกให้เงิน พี่พี่เชื่อว่าเราหาสิ่งที่เรา happy มีความสุข แล้วทำมันได้ดีอ่ะ สุดท้ายเงินมันก็ตามมา มันอาจจะเยอะ มันอาจจะเยอะหรือน้อยกว่าลงทุนด้วยด้วยด้วยซ้ำคือทุกคนไม่จำเป็นต้องไปนั่งเฝ้าหน้าจอเพื่อลงทุนนะยกเว้นแบบพี่หมูพี่ต่อเพราะว่า
อาชีพ
มันเป็นงานเขาอ่ะเขาเขาจะเป็นต้องทำแต่ถ้าจะคนทั่วไปอ่ะ you หาสิ่งที่ you ถนัด you ชอบ you ทำได้ดี you มีความสุขกับการทำมันแม้จะได้เงินหรือไม่ได้เงินอะไรเงี้ย สุดท้ายพี่คิดว่ามันได้เงินมากกว่าแบบ ได้เงินมากกว่าไปเทรดไปไปลงทุนก็คือมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น มันมี product หนึ่งของ เค เอส ชื่อ Wellcut อันนี้ไม่ไม่ได้ขายนะเขาเขาให้
แต่โหลดแอปได้
ไม่มี คิว อาร์ code ไหมอ่ะไม่ไม่แน่ใจ
อยากขายเอออยากขายมากเลย
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่ได้เราไม่ได้ขาย
อ่าที่ที่ที่ต่อที่ต่อเป็นคนดูแหละอ่ะมันมันให้คลิปพนักงานแบบมาทำคลิปใช่ไหมพี่คิดว่าจะทำคลิปคลิปหนึ่งอยู่ คือ Product เนี่ยคอนเซ็ปต์มันก็คือว่าเฮ้ย you เอาเวลาไปทำงานทำการเถอะไปทำอย่างอื่นเถอะไปอยู่กับลูกเถอะแล้วก็เอาเงินมาทุนแบบนี้พี่คิดว่าแบบสมมติพี่ต่อลูกมาเนี่ยก็จะให้คลิปพี่ต่ออยู่กับลูก แล้วก็ให้มันได้เงินเติมบิตคอยลงสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบเฮ้ยแทนที่ต้องอยู่กับลูกก็มาตกใจอันนี้ดิ you เรียนหนังสืออ่านหนังสืออยู่แล้วตกแล้วเจอบิตคอยลงสามสิบเปอร์เซ็นต์ you ก็ต้องมานั่งดูเนี่ย คือจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของการลงทุนอ่ะคือ you เอาเงินเฟี้ยงไป แล้ว you เอาไปทำเอาเวลาไปทำสิ่งที่ you ชอบ อันอันนี้คือคอนเซ็ปต์นะ มันไม่ใช่ทุกคนที่แบบจะรวยกับการเทรด พี่ไม่เคยเห็นคนรวยจากการเทรดยกเว้นคนรวยจากการเปิดคอร์ส อันนี้คือ fact เปิดคอร์สกับกับ เขาเรียกอะไรอ่ะอี สมมติแจกโค้ดใส่กรอกแพลตฟอร์มเทรด
Referral referral
referral อ่ะรู้ว่าแพลตฟอร์มเทรด เอฟ เอ็กซ์ บางที่เขาไม่เทรดต่อ
ต่อไอบีต่อไอบี
อืม
เพราะเขาบอกว่า
แม่ขายแล้วแม่ขายอืม
เขาไม่ไม่เทรดต่อปกติเวลาแพลตฟอร์มเนี่ยเราไปเทรดเขาเขาก็ต้องเอาความเสี่ยงออกถูกป่ะ แต่มีแพลตฟอร์มประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไม่เทรดออกเขาบอกว่าสุดท้ายอ่ะ ทั้งหมดที่เทรดแม่งเจ๊งหมด อันนี้ fact นะไม่ไม่ไม่ได้ opinion นี้
อืม
เออ strategy ที่ง่ายแล้วชนะคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าอะไร equal weight index weight
อืมอืมใช่
คือ คุณชนะคนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาด
อืมอืมอืม
อันนี้อันนี้ fact
อืม พี่ เดี๋ยวก่อนก่อนไปแบบเราไล่ตามอายุเลยไหมถ้างั้นอะขออนุญาต
ขายในผมก็ได้ครับ
<laughs> พี่มั่นใจว่าพี่อายุมาก
คือผมผม ผมจะเข้าขายได้แล้วเพราะว่า ยาวแต่ว่าแต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง
ยาว
พี่ขอเด็กว่างนะ
ที่เราพูดเล่นๆเล่าเล่าให้ฟังแล้วกันนะ อย่างที่พี่นัทพูดเราเทรดทองเนี่ย แล้ว พี่นัทบอกว่าเป็น zero sum game นะ แต่จำนวน zero sum game เงินมันกินกันในกลุ่มนะแต่หัว winner จริงๆไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เทรดทอง แต่ว่าคนไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์กินเงินคนที่เหลือไป แล้วเราบอกว่าเราอยากมี financial freedom นะพี่ว่าคำว่า financial freedom เนี่ยพูดยากมาก มันมาตั้งแต่สมัยพี่เด็กๆคำว่า financial freedom เราก็คิดว่าเรานั่งอยู่ริมหาด ชิลๆทำอะไรก็ได้ มีเงินใช้ถูกปะ แต่พี่ถามกลับว่าคนเทรดทองไม่ชอบกราฟถี่มากถูกปะแล้วเราเทรดทองก็ถี่มาก เราเจอ non-farm เราก็ตายแล้วถูกปะเรากล้าไม่เข้าหรอ non-farm มันก็ไม่ได้ถูกปะหรือว่าแบบ ซี พี ไอ หรือเนี่ยหรือนี่คือพี่พูดถึงครับแค่ข่าวในเรา มีข่าวนอกข่าวอีกเยอะแยะเต็มไปหมด คำถามคือเทรดทองไม่ financial freedom จริง ถ้าอยู่เทรดกำไรก็ต้องมานั่งดูข่าวพวกนี้เฝ้าพวกนี้เทรดและทุนต่าง เรื่องที่สองคือเวลาอยู่เทรดอยู่เปิดกับโบกโบกอะไร
อ่า ไอ ยู เอ็กซ์
อ่า มันเป็นที่ไม่ได้จดถูกต้องในไทยถูกไหม
อาจจะเป็นน่าอ่าน่าจะเป็นบูปีไม่แน่ใจ
เป็นบูบี้คือไม่ถูกต้องในไทยถูกต้องตามกฎหมายในประเทศ
อืม
ไม่ถูกต้องในไทยคำถามคือ you จะมี financial freedom you คิดว่า you ได้ return เท่าไหร่ สมมติว่า you อยากได้ return สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว you จะเอาสิบเปอร์เซ็นต์นั้นนะเป็นพอให้ไม่ต้องทำงานคือสมมติว่าได้ return สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ได้เป็น amount ที่มากพอที่จะใช้จ่ายต่อปีได้ก็ let's say อ่ะเดือนละแสน let's say สมมตินะคำถามคือเงินต้นต้องเป็นเท่าไหร่ที่ย้อนกลับสมมติว่า you อยากได้เดือนละแสนแล้ว you ได้เดือนเดือนละสิบเปอร์เซ็นต์เลย ต้องมีเงินต้นเท่าไหร่เอาเก่งมากได้เดือนละสิบเปอร์เซ็นต์มีต้นล้านหนึ่ง you กล้าเอาเงินไปใส่ใครไม่รู้ที่ไม่ถูกกฎหมายในไทยกี่บาท
อืม
นี่คือคำถาม you กล้าเปล่าล้านหนึ่งเปิด Exness เปิด เอ็กซ์ เอ็ม เปิดดังๆ โกงอยู่ไปฟ้องใครไม่ได้นะคำถามคือเทรดให้ได้สิบเปอร์เซ็นต์บนตลาดที่เสี่ยงมากก็ยากอยู่ แล้ว you ต้องใช้เท่าไหร่ที่ที่มี financial freedom you กล้าใส่เงินเท่าไหร่ แล้วก็กลับไปตอบอีกว่าคำว่า financial freedom บนการเทรดทองคือนั่งริมชายหาดมันจริงหรือเปล่า
อืม
ต้องเฝ้าหามันเป็นไปไม่ได้
ไม่หมายถึงว่าที่ผมบอกหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
ถูกปะ
financial freedom จากการเทรดทองผมหมายถึงว่าคือณตอนนี้ผมต้องทำเพราะว่าด้วยด้วยอ่า
อืม
asset ที่มีอยู่ในพอร์ตหุ้นนะครับมันยังไม่เพียงพอต่อการเหมือนแบบคนอะไรนะ push อะไรแบบในการไปเอาไป search for yield ให้มันแบบขึ้นขึ้นได้แบบอะไรไงแบบ ค่าที่มันควรจะเป็นนะคือด้วยตัวด้วยตัววงเงินในพอร์ตมันยังน้อยอยู่ก็เลยเลือกที่จะมา way นี้แล้วก็เขาเรียกเหมือนปั้นตรงนี้
มันมันเหมือน
แล้วแล้ว work ไหม
เอาให้เต็ม
มาวีแล้ว
คือโอเคใน
happy หรือว่า
ถ้าถ้าในถ้าในตัวเลข
ได้
work อยู่ประมาณสามเดือนแรกครับ
ช่วงหนึ่ง
อันนี้ you ใช้
แต่ว่า
strategy อะไร
มันรู้สึกทีขึ้นมา
หมายถึง strategy ก็คือ technical ใช้อ่าก็
อืม
basic แล้วก็คือ ไอ เอส ไอ ของ
อะไร
แต่ต้องบอกว่าคืออยู่ใน
คืออะไร
indicator
สามเดือนที่ผ่านมาอยู่อยู่ในช่วงที่ทองคือ golden period
ทีม ทำไมไม่ใช่
อ่าใช่ก็ที่ตอบผมใช่
คือ คือมันไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือ matter of luck
มีดี
not skill
ทีมทีม
มีส่วน
จริง
ที่ที่ตอบเคสนี้สำหรับหนูนะคือหนูอยู่ในช่วงที่ทองแบบ
ไม่ไม่ใช่เหมือนแม่ ที่
คือ golden period อ่ะมันคือวาเลนไทน์ฮันนี
เหมือนกัน มันแบบ
คือยังไงมันก็ขึ้นยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว
มูน แค่
เหมือนว่า
ยังไงก็ขึ้น อืม แต่ว่า
อ๋อไอ้จริงเหรอ เออจริง
มีอะไรเสริมไหม
ที่หนังสือเล่ม
ใช่แล้ว
ตอนนั้นมันทำ
แล้วก็
ได้พอโชค
หนังสือเล่มหนึ่ง
จริงเหรอ
แนะนำให้ไปอ่าน
ก็โชคอะไร
The Random Walk
แต่มัน
on Wall Street
ขยับ
จดกัน
ที่มันที่มันเล่นคริปโตสามสิบ
จริง ขอ ก่อนที่น้องเขาจดเอง
สามสิบ
random box ใช่ไหม
สามสิบ สามสิบ
อ่ะให้น้องเขาจด
มันไม่ใช่สามสิบ
on Wall
มันขึ้นไปสามสิบก็
ต้องกลับตั้งคำถามเพชรนนท์ใช่ปะ
มันบอกว่าใช่ ตอน ตอนนั้นกูคุย
ครับ
ในมุมที่
คำที่แบบ
เอาเงินออกไปก่อน
แบบแรนดอมเลย
แล้วเราโฟกัสที่ชีวิต
บอกว่ามันได้เงินมา
คือเท่าที่ฟังอ่ะ
สิบถึงสี่สิบบาทแล้วมันบอกว่าเป็นการ
ว่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาเงิน ปัญหาคือปัญหาชีวิต
พิว
ปัญหาแบบในเชิงการใช้ชีวิตอ่ะ เพราะว่า
จะสกัดสลับอยู่เลย
โอเคหนูเจอช็อกสิ่งนี้ก็ช็อก
อ๋อ แต่ว่า
ในการแบบครอบครัวเปลี่ยนแปลง
เขา มันบอกว่า
นี่คือเรียกว่าช็อกอย่าง
คือ
ชีวิตคนเราที่วันหนึ่งเราเคยทำแบบหนึ่งวันหนึ่งอยู่ๆวันหนึ่ง suddenly เราต้องทำอีกแบบหนึ่งสิ่งที่เรา plan ไว้ ไม่เป็นไปตามแผนที่คือเรากำลังเตรียมพร้อมอยู่ แล้วก็
ไอเชีย
เรากำลังพยายาม maximize ปัจจัยต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา maximize การเทรด maximize port maximize การเรียน maximize หนี้ที่บ้าน ซึ่งหนูกำลังอยู่บน constraint ที่ที่ยากมาก การทำ optimize constraint พวกนี้ที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันแล้ว maximize ทั้งหมดที่พูดมา พี่ว่า
ยังไม่ได้บอกมา
สิ่งหนึ่งคือหนูกำลังเสียสิ่งสำคัญในชีวิต
โอ้มันเป็น มันเป็นเสียงชอบ
ที่เป็นวัยนี้ด้วย
โต
ที่เรียกว่าโฟกัส ถ้าถามว่าคำแนะนำสำหรับวัยเรียนน่ะ พี่คิดว่ามันคือโฟกัสในสิ่งที่สำคัญ ถามว่า financial freedom คำนี้ดีไหมคำนี้ดี แต่ด้วยวัยเนี้ย หนูจะรีบไปไหนหรอ หนูอยากนั่งชายหาดวัยยี่สิบสี่หรอ หนูไม่อยากลอง test potential ตัวเองในการเข้าสู่โลกแบบ in the real world หรอ พี่นึกออกไหมเป็นพี่ถ้าถามว่าในช่วงวัยยี่สิบถึง let's say สามสิบอะพี่อยากทำอะไรมากสุด พี่อยาก try and error ให้ได้มากกว่าที่พี่เคยทำด้วยซ้ำรู้สึกว่าพี่อยากทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่แล้วลองดูว่าเฮ้ยนั่นไหนคือเราไหนคือจุดที่เราที่เราโอเคจนกระทั่งพี่รู้สึกว่าเด็กๆบางทีเราบอกเฮ้ยทำไมพี่ถึงเจอ passion ในการทำงานเพื่อ passion มันเกิดจากการที่เราลองเยอะๆอะแล้วพี่รู้สึกที่นี่คือเฮ้ยความอยากเราชอบทำสิ่งนี้ว่ะ
เคยมีช่วงไหนที่แบบมันแบบไม่ได้เป็นไปตามแผนพี่ไหมแล้วแบบพี่อยากรู้ว่า พอไม่ได้เป็นไปตามแผนแล้วแบบมันทำให้พี่ realize อะไรนะมันมี lesson อะไรที่แบบพี่คิดว่ามันสำคัญ
ไม่เป็นไปตามแผน
คือ
แบบอ่ะพี่ตอบก่อน
พี่มีตัวหนึ่งเว้ยตอน
เอา
พี่
อ่า
แซงคิวเลย
อ่าอ่าได้เลย
พี่จบ
ยอม
เลยเอาเลย
พี่ซื้อ แอล ที เอฟ ไว้
เออ
แอล ที เอฟ เซ็ตห้าสิบสิบปีผ่านไป
เฮ้ย ทำไมประสบการณ์เราใกล้กันเลยอ่ะเฮ้ยพี่เคยทำเออใกล้กันเลยเออ
แม่งยังเหมือนเดิมอะหมายถึงแบบ คือแต่ก่อนอ่ะพี่เชื่อมัน พี่ก็เชื่อใน passive อยู่แล้วแบบลงยาวๆไม่
เชื่อมั่นในประเทศไทย
passive เนี่ยก็คือคิดว่าแบบห้าปีสิบปีแม่งไม่ขาดทุนหรอก ก็ตั้งใจลงหุ้นไทยอะแหละ
นิดนึงไปดูได้ในนี้มันนี่ ที่ ดี ซี เอ อาร์ เอฟ หุ้นไทย อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะ
อืม
หุ้นไทยตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปัจจุบันนี้พี่ สามสิบสี่ แล้ว สิบ ปีผ่านมา บทเรียนที่อ่ะอยู่ในนั้น แล้วไปดูได้สุดท้ายก็คือคล้ายๆถอดบทเรียนมาคล้ายๆนะก็คือว่า มันมันไม่ค่อยไปไหนอ่ะ พี่ ดี ซี เอ นะเดือนละ สองพัน บาท ตั้งแต่ที่อายุ ยี่สิบสี่ แล้วพี่ก็ ดี ซี เอ ยาว สิบ ปี พี่ให้โอกาสเสร็จเลย สิบ ปี
เดินเจอ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าพี่ไม่ให้โอกาสหุ้นไทยไม่ได้นะพี่ sacrifice เวลา ยี่สิบ ปีให้กับมันนะเพราะฉะนั้นพี่ไม่ได้รักไม่ใช่ไม่รักหุ้นไทยนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าหนึ่งในบทเรียนก็คล้ายกันก็อาจจะ
แต่ผมมีได้ key take away นะ คือสุดท้ายมันไม่มีสินทรัพย์ไหน perform แบบ
อืม
ตลอดช่วงหรอก
ใช่
strategy ที่ที่ง่ายกว่าคือแบบเราก็ diversify
อืม
ซึ่งไม่ต้องไป quant เคินอะไรก็ได้นะแบบแบบอยู่ก็ diversify ไปหลายๆทรัพย์สิน แล้วเวลามันเป็นเพื่อนเราอะ เออมันสิบปียี่สิบปีมันก็
อืม
มันก็โดยมันอาจจะมีบางอันเป็นแบบเซ็ต บางอันเป็นแบบเซ็ตบางอันเป็นแบบ ยู เอส ก็เยอะ
อืม
เออมันบางอันเป็นแบบบิตคอย มันเป็น strategy แบบง่ายๆอ่ะแล้วแบบเนี้ยมันชนะคนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พอเข้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตลาดมันแพ้ แพ้ equal weight อ่ะอันนี้อันนี้ fact นะแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีคนไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ที่ชนะตลาด แล้วเราเราทำไม อันเนี้ยเราตรงกลางๆง่ายๆเลยก็เกินกลางนะ
อืม
เนี่ยที่ต่อประสบการณ์ของพี่น่าจะหยิบหยิบมาหนึ่งอันที่แบบ
อืม โอ้โหก็
unplanned แล้ว
ก็เยอะเยอะอยู่ครับเยอะอยู่ จริงๆพี่ว่าคงคล้ายๆกับที่โนเบิลหรือไบเบิลถามเรื่อง risk management เหมือนกันพี่ว่าเออ เหมือนเหมือนเหมือนคนเกมฟุตบอลแหละคือเตรียมการบ้านใช้ดีก่อนลงสนามคู่แข่งคือใครสถานการณ์เป็นยังไงเราจะจัดวางแผนตัวผู้เล่นยังไงแล้วลงไปสนามนี่คือแผนดีสุดแหละตอนตั้งต้นแผน ลงสนามจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นเว้ย แผนมันเปลี่ยนว่ะไอ้ผู้เล่นคนนี้บาดเจ็บแต่ไม่มีปัญหา เราคงต้องไปประเมินหน้างานด้วยถ้าศัพท์ของเราก็คือการ rebalance เนอะก็ต้องไปประเมินทบทวนเหมือนกัน พี่ก็เจออย่างนี้เหมือนกันอ่ะพี่ว่าอาการเดียวกันคืออ่ะสมมติเดิมหุ้นไทยเยอะมาก เพราะว่าหุ้นต่างประเทศมันไม่มีน้อยสายจะซัดแต่หุ้นไทยไทยมันยังโตก็น่าจะพอได้แล้วก็ลงหุ้นน่ะแล้วจะไปลงต่างประเทศมันยากกว่าเดิมเดิมมันยากใช่ไหมครับ แต่พอมาเรื่อยๆอ่ะพี่ว่าพอไปประเมินสถานการณ์ใหม่ว่าทีนี้ไปลงต่างประเทศก็ไม่ได้ยากนี่หว่า คือมันมีแพลตฟอร์มมันมีกองทุนมีหลายวิธีที่เราจะไปได้พอเราเริ่มเริ่มดูแล้วเราเริ่มดูสิแล้วแล้วภาพเศรษฐกิจไทยเป็นยังไงบ้าง อันนี้พี่ว่าก็ต้องมา reassess เนาะสมัยก่อนเศรษฐกิจไทย rely บนอะไรบ้างล่ะเออช่วงมันก่อนเราเราเราทำส่งออกพวก hard disk drive เยอะฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าๆนะแต่ไม่รู้เกิดทันจำได้อืดอืดอืดอาจารย์หมุนอะ
จานหมุนจานหมุน จานหมุนจานหมุน
ดังๆอ่ะเสียงดังอ่ะช้าๆนะส่งออกได้ดี เฮ้ยพอมาแบบนี้ปุ๊บไอ้ hard disk drive แบบ เอช ดี ดี แบบนั้นพี่ว่าเฮ้ย มันไม่ใช้แล้ววะ แล้วเรามี solid state ป่ะวะไม่ค่อยสู้ไม่ได้ อันนี้หายไปละสมัยก่อนสมมติช่วงก่อนอันนี้ เรามีรถไอ้รถยนต์เราไปโรงงานโตโยต้าฮอนด้า แต่มองไปมันพอเป็น อี วี ปุ๊บมันมันเริ่มแฟบๆเว้ย เราเราไอ้ supply chain แบบเนี้ยผลิตชิ้นส่วนอะไรเยอะแยะสมัยก่อนคนไทยโอ้ยเราเป็น auto hub of Asia อะไรว่าไป วงเล็บคือญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่อยากจะทำโรงงานในในญี่ปุ่นเพราะว่ามันมีมลภาวะเขาก็ส่งออกมา
เขาส่งออกนอกเหนือจากโลหะแล้วเขาส่งออกภาวะด้วยเหรอพี่
เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้จะเขาอยากหาแรงงานราคาถูก
อืม
แล้วเราไม่ได้มีเทคโนโลยีโน้ตฮาวแบบนั้นแล้ววันนี้ทั้งนี้ทั้ง chain เนี่ยมัน shift ไปเป็น อี วี เอ่อพี่ก็ต้องตามละว่าเฮ้ยแล้ว อี วี มันใช้ได้จริงไหมวะไม่จริงหรอกมั้งคนไม่ใช้หรอก อี วี อ่ะ แต่วันมันเริ่มมีตัว proof อะว่า มอเตอร์ไฟฟ้าแม่งดี performance แม่งดีจัดเลยว่ะเอออีเวนต์เอารถสปอร์ตมาแข่งกันเคยเห็นไหมตอนที่มันออกตัวเฮ้ยแม่งสู้กันได้อย่างเงี้ย คือเราเริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ย มันชักยังไงแล้วนะสักพักมันจะมาแล้วพอมาปุ๊บยิ่งพอมีจีนลดราคา dump ราคามาขนาดนี้เหนื่อย สมมติอย่างเงี้ยพี่พี่ก็จะประเมินประเมินภาพว่าแผนการเล่นที่เราเคยจะวางไว้แบบเดิมไม่ใช่แล้วเราไม่ใช่เป็นเอ่อ Detroit of Asia ได้เหมือนเดิม เราไม่ได้เป็นอะไรเงี้ย สมมตินะครับพี่พี่ก็ต้องปรับ แล้วก็ แม้ว่าบางครั้งยอมขาดทุนแล้วอันนี้ยอมขาดทุนยอมเปลี่ยน แต่ก็ต้องเปลี่ยนตัวหาเปลี่ยนตัวออกเอามีเข้าอะไรเงี้ยครับก็พี่คิดว่ามันคงคือ เอ่อมีสองช่วงช่วงวางแผนตั้งต้น และต้องปรับแผนระหว่างทางเหมือนเป็นโค้ชที่ยืนข้างสนามแล้วบอกเฮ้ยต้องดูอ่ะต้องต้องต้องลอง
จริงๆที่ว่าง่ายๆแบบ unplanned อันหนึ่งที่แบบ ที่เราเห็นได้ชัดอะโควิด
อืมอืมอืม
unplanned มาก
สุดๆเลย
unplanned ของทุกคนเลยไม่มีใคร
อืม
plan โควิดอยู่ใน portfolio แน่นอนคำถามคือ แล้วเราจะ action ยังไง อย่างพี่ ดี ซี เอ หุ้นไทยสองพันเมื่อกี้เมื่อกี้ ในสิบปีโควิดกินยังยังอยู่ใน time frame โควิดคำถามคือ ดี ซี เอ ต่อปะ แต่ตอนนั้นหุ้นพันหนึ่งเฮ้ยโดยหลักโดยหลักการเรียนมาโอ้ยนี่มันต้องซื้อแล้วจังหวะแต่ณณเหตุการณ์วันนั้นที่เป็นโควิดอะมีภาพกันออกปะว่าทำยังไง ทุกคนแบบตลาดแตกตราสารหนี้กองปิดทุกคนแห่กันเอาเงินออกกันแล้วนี่คืออะไรอะไรกันครับเนี่ยนึกออกนึกออกว่าในภาพวันนั้นน่ะ สิ่งแล้วเราทำยังไงอะสุดท้ายพี่พี่ตัดสินใจ stick with the plan นะพี่ ดี ซี เอ ต่อแต่พี่ ดี ซี เอ เท่าเดิม ถ้าย้อนไปได้ทำไงย้อนแรกกลับไปได้ อุ้ย bet แล้วนี่มันต้อง all in เอา cash ทั้งหมด แต่วันนั้นถามจริง ใช่ไหมใช่ไหมดูด้วยกราฟนี่โอ้โหใครไม่ทำนี่มัน โอ้ยไม่ได้แล้วนะดูด้วยกราฟนี่มันต้องเวลาเราบอกคนที่ซื้อในอดีตง่าย แต่เวลาเหตุการณ์ในชีวิตจริงที่ผ่านมาก็ ทำหมอ พี่พี่ไม่ได้ทำอ่ะพี่ยอมแพ้พี่รู้พี่ยอมแพ้เลย ว่าเพราะว่าแต่พี่ ดี ซี เอ นะไอ้ที่เคยอยู่แพลน สองพันก็ทำไป ทำไปปกติ ดี ซี เอ ที่แฟนกับการทั้งสัตว์เลยแต่พี่ไม่ได้เอาเงิน cash ที่เหลืออยู่เดินเข้าไปแฮะเพราะพี่อยากถือ cash ในจังหวะนั้นน่ะพี่ไม่รู้ว่าตกลงซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะเปิดยังไงเงินสดมันจะต้องถือไหมหรือ
อืม
ไม่ออกนั้นนี่คือเวลาหนูมาเนี่ย when thing go wrong อะเวลาเรื่องราว unplanned
อยากถามพี่เขาพูด
อืม
ผมอยากให้
จบ
แชร์ประสบการณ์ว่าที่ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาพี่พี่เขาได้บทเรียนอะไรบ้าง
โหเยอะเลยพี่ว่านี่น่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตพี่เป็นวันนี้เลยอะ เออเล่าให้ฟังที่มาที่ไปก่อน อืม background ไม่มีที่บ้านไม่ได้มีเงินเพราะฉะนั้นต้องเรียนต้องสอบทุน ในมหาลัยเนี่ย ทุนนี้เปิดสองทุนในทั้งมหาลัยพี่พี่ไปกับคณะมนุษยศาสตร์อีกคนหนึ่งเอ่อเข้าไปกองวิเทศแล้วก็สอบทุนเนี้ย แล้วก็คือจริงๆไม่ได้เลือก top U คือไม่ได้เลือกไม่ได้ไม่ได้เลือกเยอะอะสุดท้ายคือแบบเฮ้ยมีอยู่ของฟรีที่ง่าย เวลาก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือเราอย่างที่บอกกับที่เรื่องเดิม trial and error เห็นว่าโอกาสมันเปิดอะแล้วก็ not so bad อะคือเผอิญพี่อะ เอ่อเริ่มเรียนภาษาอังกฤษตอนปีสอง เพราะฉะนั้นพี่สิ่งที่พี่โฟกัสไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ financial freedom นะนี่กลับมากับขอลิงก์กลับมานะคะ คือพี่อะรู้สึกว่าเฮ้ยยุคนั้นน่ะตอนที่พี่เรียนภาษาอังกฤษสำคัญมากใครได้ภาษาอังกฤษคือแบบ คือแบบมันจะมี competitive advantage สูงขึ้นมาจริงๆพี่ก็เลย sacrifice เวลาว่าหลังจากเรียนจบปตรีเรียนเรียนที่นี่พี่ก็มาเนี่ยพี่มาสีลมเกือบทุกวันเพื่อเรียนเพื่อ take class ภาษาอังกฤษกลับบ้านดึกด้วย แล้วก็เพราะบ้านพี่อยู่ไกลพี่อยู่บางนา เนี่ยงั้นพี่ก็กลับอย่างเงี้ยกลับดึกนั้นแต่ว่าพี่ prepare ทักษะภาษาอังกฤษตั้งแต่ปีสอง ทุนเนี้ยสอบตอนปลายปีสามเพราะว่าทุนเรียนปีสี่ ปลายปีสามพี่ลองพี่ลอง apply ทุนด้วย skill ภาษาอังกฤษที่มี แล้วก็เฮ้ยปรากฏว่าติดทุนด้วยภาษา เพราะว่าเขาไม่ได้เกรดมันก็ so bad นะเกรดเกรด econ ที่เรียน econ ใช่ไหมเกรด econ ก็ไม่แย่ แล้วก็ตัว essay purpose ก็ผ่านอะไรเงี้ยพี่ก็เลยถึงได้ไป แต่เขาให้อย่างที่บอกคือให้ค่าเทอมกับ ให้ค่ากินอยู่ค่าหอ แต่ไม่ได้ให้ค่าตั๋ว ตั๋วพี่ออกเอง พี่ก็ทำพี่ก็กะพี่เก็บเก็บเงินมาแล้วแหละพี่ก็เก็บ cash cash คือโอกาสกลับมาเรียนกลับมา พี่เก็บ cash พี่ไม่ได้ลงทุนเลยเพราะพี่ตอนนั้นไม่มีไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นพี่ก็เก็บ cash แล้วพี่บอกว่าบอกที่บ้านว่าเออพี่ได้ทุนแล้วก็จะไปแล้วก็เดี๋ยวตั๋วออกเอง ตั๋วสี่หมื่นพี่จำได้เลยสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดพี่ออกเอง แล้วก็ประสบการณ์ที่นู่นอะแชร์กลับมาว่า เออที่นู่นที่เรียนที่บ้านเราเรียนหนักจริงๆพี่ค่อนข้าง agree แล้วก็วิธีการเรียนจะแตกต่างกัน พี่ถึงบอกว่าบางทีอยากให้เราโฟกัสว่าความผิดความถูกอะไม่ใช่ไม่ใช่สาระ process ต่างหากที่สำคัญ ที่นู่นวิธีการเรียนมันจะเป็นประมาณว่า process ในแต่ละคาบที่นู่นเรียนเบามากพี่เรียนพี่ถือว่าเป็นคนเรียนหนักแล้วไอ้เบเซอร์บอกว่าห้ามลงแล้วอยู่อยู่หยุดพี่เรียน labor econ หนึ่งตัว psychology หนึ่งตัว writing หนึ่งตัว public speaking หนึ่งตัวเพลินพี่เหลือ econ ที่จำเป็นต้องเรียนแค่ตัวเดียวตอนที่พี่ปีสี่ที่เหลือเป็น independent study เลยเพราะฉะนั้น พี่ก็เรียนสี่เลย พี่หยิบแค่ labor econ แล้วกัน labor econ เขากับ labor econ ที่เราเรียน เราจะเรียนเนื้อหาที่เป็นแบบหนักกว่าเขาแต่ในขณะที่ ที่นู่นจะเป็นแบบว่าอยู่อ่าน chapter หนึ่ง Next คาบเดี๋ยวเรา discuss แล้ว you discuss กันว่าการขึ้น minimum wage อ่ะค่าค่าแรงขั้นต่ำส่งผลอย่างไรต่อตลาด discuss let's say discuss อยู่ก็จะมีการ trial and error ผิดผิดถูกถูกในคลาสถามว่าผิดแล้วโง่ไหมไม่ ผิดแล้วไม่เท่ากับโง่ผิดผิดเท่ากับ learn มัน mindset พวกเนี้ย ที่เราได้มาเรามันทำให้เราเป็นคนกล้าในการแบบ ที่จะผิดอะในขณะที่บางครั้งบ้านเรายังมีความแบบ strict อยู่กับความความผิดผิดเท่ากับ เท่ากับมีงองูอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าคือพี่ว่า mindset พวกเนี้ยต่างเยอะนั้นก็เลยทำให้พี่เป็นคนที่มีมุมในการใช้ชีวิตที่ที่แตกอาจจะที่กล้ามากขึ้นเมื่อเทียบกับสมัยตอนที่เป็นเด็กเนิร์ดที่เรียนอยู่ที่นี่เออประมาณนี้นะ
ก็จะขออนุญาตถามแบบพี่ๆทุกคนครับว่าเอ่อในฐานะที่เหมือนว่าพี่ๆประสบความสำเร็จและมีประสบการณ์แล้วเนี่ยคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในในในเป็นเป็นเหมือน key success นะครับทั้งในชีวิตส่วนตัวและก็ในชีวิตการลงทุนครับ
โอ้ยคำถามของเขาแบบ conclude จริง key success factor ให้เดี๋ยวหนูตอบก่อนเดี๋ยวพี่ตอบ close เอาอย่างงี้ไหม
ได้ครับได้เลยเชิญเลยครับ
อ่าจะได้ตอบจะได้เป็นคน closing
ครับ
จริงๆเหมือนน้อยคนนึงใช่ปะ
อ่า
ไม่เป็นไรครับพี่
ได้
อ่ะโอเค
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้เดี๋ยวหนูขอเก็บให้พี่ตอบ closing ดีกว่า key success factor ในการชีวิตกับงานใช่ปะโหคำถามนี้ตอบกว้างและตอบยากจริงๆ เพราะว่า key success factor มันก็มีหลายอัน แต่พี่ขอเลือกอันเดียว
ครับก็
หนึ่งในแต่ละอัน
ที่สำคัญของแต่ละท่านแล้วกันครับ
เออขอแค่หนึ่งในแต่ละอันแล้วกัน
อีกสองนะ
อ่าสองอันที่ที่ว่าอันแรกเลยคือ self awareness คือเราต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ทำไปเพราะอะไรทำไปเพื่ออะไร มันไปมันมันมีประโยชน์กับเรายังไง และมันมีประโยชน์กับเราจริงไหมอะไรเงี้ยหรือมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น อย่างเช่นบางทีการที่เราของมันต้องมี มันต้องมีเพราะคนอื่นมันต้องมีเพราะเรา มันต้องมีเพราะเราที่ไม่ว่านะแต่เหมือนแบบคือ self awareness อะเรามันสำคัญนะในทุกๆอย่างในการในการใช้ชีวิตอะแล้วก็ถ้าอัน self awareness คือทั้งงานทั้งทั้งทั้งชีวิตเลยนะส่วนถ้าเป็นเรื่องงานเหรอ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยโหจริงพี่เจอลูกค้าเยอะแล้วกัน เพราะฉะนั้นพี่ขอพี่ขอตอบในมุม แต่พี่เป็นฟรีแลนซ์เนาะพี่อาจจะอาจจะ represent ในเชิงของการทำงานแบบแบบเงินเดือนได้ได้ได้ไม่ดีมากนะพี่เป็นเงินเดือนอยู่ในชีวิตอยู่แค่ประมาณสองปีเองไม่ได้เป็นไม่ได้นานนั้นแล้วชีวิตก็มาก็มาก็มาโลดแล่นในฝั่งฟรีแลนซ์เลย ถามว่าเอ่อหัวใจของการทำงานฟรีแลนซ์ว่าเราทำยังไงให้แบบฟรีเราเราเราแบบเราเราเป็นฟรีแลนซ์แล้วเราอยู่ได้พี่ว่าสิ่งหนึ่งสำคัญฟรีแลนซ์คือความสนุก ฟรีแลนซ์ถ้าทำงานแล้วไม่มีความสนุกอยู่ข้างใน เราทำสิ่งนั้นได้ไม่นาน งั้น fun ความสนุกคือคือจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างอย่าง YouTube ที่พี่ทำนะถ้าพี่ทำแล้วไม่สนุกพี่จะหยุด งั้นพี่ว่าการทำบางอย่างมันมีความสนุก joy อยู่ข้างในด้วยและทำไปในขณะที่ตัวเองได้ยินเสียงตัวเองคือมี self awareness ประมาณนี้แล้วกันค่ะ พี่ต่อ
ครับก็ จริงๆคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าถ้าจะบอกคำแรกเลยพี่อาจจะต้องบอกตัวพี่ก็ยังไม่ไม่สามารถบอกว่า success ได้ครับ success สำหรับพี่มัน success is a journey not destination เนอะ คือเราทุกคนอ่ะมันผ่านช่วงเวลาที่ success แหละเออเคยเรียนได้สอบได้ดีตอนนี้เคยสอบเรียนเข้าอะไรต่างๆมันก็ success มาแล้วนะ แต่ ท้ายสุดแล้วพอไปถึงจุดนั้นเราก็อ๋อมันมีเส้นทางต่อไปอีกเนี่ย ดังนั้นการประคับประคองตนในแต่ละจังหวะก็ยังสำคัญนะครับดังนั้นสิ่งแรกที่เห็นไม่ไม่ต่างที่พูดเลยก็คือคือเรื่อง awareness อันเนี้ย mindfulness awareness ต่างๆเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับสำหรับพี่เนาะ เอ่ออย่างที่สองเมื่อกี้อาจจะพูดพูดเกริ่นเรื่องเรื่อง soft skill ทั้งหลายที่ที่ที่ควรจะมีนะครับ อันที่สามที่พี่คิดว่าสำหรับน้องรุ่นนี้อายุประมาณนี้ด้วย environment โลกแบบนี้ curiosity นะครับ ความสนใจใคร่รู้ ศึกษาเยอะๆเพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วไอ้โลกที่พี่บอกวันนี้เฮ้ยผ่านไปอีกห้าปีมันไม่มันไม่อยู่ละวันข้างหน้ามันอาจจะกลายเป็น digital asset ก็ได้ในโลกที่น้องอยู่ financial market ทำแบบที่เคยรู้ๆกันอาจจะไม่ไม่อยู่แล้วก็ได้ marketing แบบที่เคยรู้ๆกันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเยอะแยะมากดังนั้นเราต้องพอเรามี awareness เนี่ยเรามี awareness ตัวเราเองได้แล้วเนี่ยเราจะพอมองเห็นว่าสภาวะแวดล้อมผู้คนเอ่อ consumer behavior เทคโนโลยีมันเปลี่ยนอะไรบ้างอะอันเนี้ยไอ้ไอ้ sense ตรงเลนตรงเนี้ยมันช่วยให้เรา ปรับตัวได้เร็วได้ดี พี่คิดว่าความสามารถในการปรับตัวเป็นอีกอันอย่างที่ที่เสริมเข้าไป curiosity แล้วก็ความสามารถในการ adapt อะอันเนี้ยถ้าทำได้ได้ดีได้เร็วอ่ะมันจะช่วยให้เราอยู่ในไอ้ไอ้ success journey อ่ะ successful journey ตรงนี้ไปได้เรื่อยๆ
เป็นการ closing ที่ดีมากจริง